同学们好，今天来跟张老师学中文，我们要学习第二课。我喜欢红色。สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาเรียนภาษาจีนกับจารย์เหล่าซือนะคะ วันนี้เราเรียนบทที่2นะคะ ในหัวข้อ我喜欢红色ฉันชอบสีแดงเด็กๆคะ บทที่สองท้ายบทคือบทกลอนนะคะ บทกลอน มาเรียนบทกลอนกับจางเหล่าซือนะคะ อ่านตามจางเหล่าซือเลยนะคะ红绿灯红绿灯小朋友快快走，小朋友快快走，大家一起手拉手，大家一起手拉手，看见红灯停一停，看见红灯停一停，看见绿灯开步走，看见绿灯开步走。好，下面请听张老师解释内容。เด็กๆคะ เรามาฟังความหมายของบทกลอนนี้ก่อนนะคะ红绿灯หง เด็กๆจำได้ไหมเอ่ย เราเคยเรียนไปแล้ว หงสีอะไรคะ หงก็คือสีแดง ใช่ไหมคะ มีใครตอบถูกบ้างไหมเอ่ย อ่ะ ต่อไปนี่คือสีอะไร นี่คือสีเขียวนะคะ นี่สีเขียว เติง เติงก็คือพวกหลอดไฟ พวกโคมไฟเรียกเติงนะคะ แต่ว่าสามคำรวมกัน หงลี่เติงรวมกันแล้วก็คือ ไฟแดงไฟเขียวนั่นเอง 小朋友小朋友ก็คือเพื่อนเด็กๆนะคำว่า朋友朋友ก็คือเพื่อนเพื่อนเสี่ยว朋友ก็คือเพื่อนเด็กๆ快快走快快快快快หมายถึงเร็วๆรีบหน่อยโจโจก็แปลว่าเดิน快快走เดินไวๆหน่อย大家一起手拉手大家大家ก็แปลว่า ทุกๆคน ทุกๆคน一起一起ก็แปลว่าด้วยกัน手拉手手แปลว่ามือ ลาลาก็คือ จับมือ แปลว่าจูงโสลาโสคือจับมือกันหรือว่าจูงมือกัน大家一起手拉手ทุกคนจับมือด้วยกัน หรือว่าทุกคนจูงมือด้วยกัน看见红灯停一停看见看见แปลว่ามองมองเห็นหงเติงหงเติงแปลว่าไฟแดง ถิงอี้ถิงแปลว่าต้องหยุดก่อนถิงแปลว่าหยุด ถิงอี้ถิงหยุดก่อน มองเห็นไฟแดงต้องหยุดก่อน看见绿灯开步走绿灯绿灯คือไฟสีเขียว看见绿灯มองเห็นไฟสีเขียว开步走ให้ก้าวเดินออกไปคือ开步走เด็กๆเข้าใจความหมายแล้วตอนนี้ก็ มาอ่านนะคะมาฝึกอ่านกันอีกรอบหนึ่งนะคะ อ่านตามจารย์หลงซือเลยนะคะ รอบนี้เราก็จะออกเสียงให้มันเร็วหน่อยนะคะ红绿灯小朋友快快走大家一起手拉手看见红灯停一停看见绿灯开步走。
小朋友，快快走，大家一起手拉手，看见红灯停一停，看见绿灯开步走。怎么样？学会了吗？เด็กๆได้ไหมคะ เด็กๆคะ ก่อนจะจากกันวันนี้ เราซื้อก็จะฝากทิปบทกลอนไว้ให้กับเด็กๆเอาไว้ฝึกท่องกันนะคะ ใจเจียน。